สวัสดีครับ กิตติครับ หลวงกิจ Channel มาแล้วครับบ้านหลังนี้ทรงโมเดิร์นนะมีเหลี่ยมมีมุกด้วยครับ ฝากัดแตะหรือว่าฝาเฟี้ยมหลอกครับ อยุธยาเขาเรียกว่าฝาเก๊ะนะฮะ นะฮะมีระเบียงด้วยครับ ระเบียง มุมห้องนี่กว้างขวางแน่นอนครับ เพราะว่าเขาทำเหลี่ยม ยื่นมาประมาณสัก สามสิบเซนน่ะเหลี่ยม บ้านหลังนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทครับอ่าก็ขนย้ายมาอาจจะมีกระเบื้องแตกนิดหน่อยฮะ เดี๋ยวก็เปลี่ยนได้ใหม่ครับ สีอะไรก็ไปลงสีให้ลูกค้าถ้าลูกค้าซื้อลงหน้างานครับ อันสบายใจได้นะครับ นี่ขวางด้านขวานะฮะ อืมมาโครงสร้างนี่เป็นไม้ครับ นี่ไม้ฮะเสาเสคานรอดพวกนี้เป็นไม้หมดเลย นะฮะทรงโมเดิร์นนะครับ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมด้านในครับ นี่ก็บันไดสามขั้นมาวางเป็นบันไดเหล็กนะฮะเราเปลี่ยนเป็นไม้ได้นะฮะ นี่ขึ้นมาแล้วระเบียงครับ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมด้านในนิดนึงนี่ประตูทางเข้านะ เป็นสไลด์นะครับ บ้านกว้างนี่ อ่าห้าเมตร หกเมตรห้าสิบคูณห้านะตัวเรือนบ้านนะครับ แต่ระเบียงตรงนี้นะครับ หนึ่งเมตรหกสิบห้าคูณสามเมตรห้าสิบนะ หมายถึงว่ามานั่งตัวนี้สามเมตรห้าสิบ แต่ว่าลึกอ่ะหนึ่งเมตร หกสิบห้าพื้นที่รวมทั้งหมดสามสิบเจ็ดจุดหกห้าตารางเมตร นี่ฮะห้องระเบียงเสร็จแล้วก็เป็นห้องรับแขกอีกหนึ่งเมตรห้าสิบ อืมนี่รายละเอียดนะฮะ ห้องห้องนี้อาจจะทำเป็นห้องตัวเชื่อมแล้วกันเปิดประตูปั๊บนี่เป็นพื้นที่ใช้สอย จะเข้าห้องไหนก็ได้ห้องนี้ก็ได้อะ นี่ห้องนี้นะฮะ ห้องนี้ก็ห้องนอนใหญ่หรือทำห้องรับแขกได้หมดนะ ห้องนอนดีกว่าครับ นี่มีตู้เสื้อผ้าด้วยมีเคาน์เตอร์ด้วย สุภาพสตรีชอบเคาน์เตอร์ ไว้แต่งนู่นแต่งนงแต่งหน้าได้มองนู่นนี่มองนี่นี่หรือวางทีวีก็ได้ พื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำครับ มีบานประตูเปิดไว้ข้างหลัง นะ ห้องน้ำนะครับตีสมาร์ทบอร์ดไว้แล้วครับ ยังไม่ได้ลงไม่ได้ปูกระเบื้องครับ ที่เหลือไปทำหน้างานก็ได้ครับ ได้หมดนะ บางหลังก็ก็ทำไว้แล้วครับ ทีนี้เราไปดูห้องนอนใหญ่ครับ นี่ห้องนอนอีกห้องนะ จะห้องใหญ่ห้องกลางได้หมดอ่ะอ่าเรียกแล้วแต่เพื่อนๆนะ เข้ามานะฮะ นี่ว่าหลุมสี่เหลี่ยมนะ ห้องนี้ก็โอ้โหปาไปเกือบสามเมตรห้าสิบนะฮะ อืมฝ้าหลุมสี่เหลี่ยมนะ ฝาบ้านนะตีแนวตั้งและตีแนวนอนนะฮะส่วนด้านนอกแนวนอนหมดเลย อ่ะด้านนอกขวาเกี้ยฮะขอโทษทีผมพูดผิดไปนิดนึงหรือว่าขวากัดแตะ หรือถ้าพูดให้ เข้ากับบ้านหน่อยก็ขวา เฟียมหลอก กดติดตามมาด้วยครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ